สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาพบมาพ้อ Nokeang แล้วจ้ามาเจอกับ Nokeang ในช่องนกเอี้ยงนอร์เวย์แม่ค้า food truck เป็นคนมุกดาหารนะคะ มาขายอาหารไทยในประเทศนอร์เวย์วันนี้ คือถึงเวลาแล้ว <laughs> หลายๆ จะมีท่านหนึ่งที่ถาม ไม่แน่ใจว่าคุณพิชิตหรือใครสักคนนี่แหละที่แบบถามตลอดเกี่ยวกับเรื่อง มนต์ดำคุณไสยมนต์ดำของคนเพื่อนบ้านประเทศฟิลิปปินส์ด้วยความที่ อ่านกเอี้ยงเกริ่นไปแล้วเนาะเกริ่นว่าจะมาเล่าให้ฟัง แล้วทีนี้ก็ลืมไปละแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่า อ่าคุณมนต์ดำ คุณไสยมนต์ดำของเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์เป็นยังไง อันตรายไหม แล้วก็ร้ายแรงยังไง แล้วคนที่ทำเป็นใครนะคะ คือด้วยความที่ Nokeang อะอะเท้าความมาก่อนว่า Nokeang อะตั้งแต่มาย้ายมาอยู่ประเทศนี้ เพื่อนที่เรามีเยอะกว่าคนไทยอีกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราไปโรงเรียนเราก็จะมีเพื่อนทั้งคนไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์หลายประเทศ แต่ว่าสนิทที่สุดก็จะเป็นฟิลิปปินส์เพราะว่าเราใกล้กัน ส่วนประเทศอื่นเราไม่ค่อยได้ใกล้เขาแล้วเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะมีเพื่อนเป็นคนคนไทยเท่าไหร่ เราก็เลยจะมีแบบเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์นี่แหละเยอะ และเป็นเพื่อนสนิทของ Nokeang ด้วยนะคะ สนิทตั้งแต่ Nokeang เริ่มมาแล้วแหละ แต่คนเพื่อนฟิลิปปินส์คนนี้ไม่ได้เจอไม่ไม่ได้เป็นเพื่อนทางที่มาเรียนภาษานะคะ นั่นแหละค่ะเป็นเป็นเพื่อนกัน พอเป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้เขาก็จะมาตัดผมมาทำสวยกับ Nokeang ตลอด เพราะว่า Nokeang เคยเรียนตัดผมแล้วก็เป็นเคยเรียนช่างมา เคยเรียนช่างเสริมสวย แล้วก็ตัดผมเมื่อก่อนในอารัมบทยาวหน่อยเมื่อก่อนในเมืองบูเดอร์เนี่ยนะคะ จะไม่มีช่างเสริมสวยที่เป็นคนไทยยกเว้น Nokeang Nokeang เป็นช่างเสริมสวยที่แบบตัดผมชายตัดผมหญิงแต่งหน้าเป็นแทบจะว่าจะเป็นคนแรกที่รับลูกที่รับลูกค้าแล้วก็ตัดผมนู่นนี่นั่น ทั้งแต่งหน้าทั้งอะไร ดังนั้นก็คือ Nokeang ก็จะมีคนที่มาใช้บริการก็คือมีหลายประเทศมาก รัสเซียก็มีลิทัวเนียหลายประเทศที่เป็นที่เขาได้ได้ข่าวว่าเออ Nokeang ตัดผมนะเขาก็จะมาตัดผมมาทำสีหลายประเทศ แล้วก็มีประเทศอะไรนะโซมาเลียโพนผิวสีก็มีนะคะ ที่มาทำกับ Nokeang ที่ทั้งมายืดทั้งมาตัดทั้งมาทำสี แล้วทีนี้เขาคนนี้คือเป็นลูกค้าฟิลิปปินส์คนแรกของ Nokeang เลย จนสนิทกัน วันเกิดก็เชิญไป วันนู่นก็เชิญไป Nokeang ก็สนิทกับเขาสนิทเป็นคนฟิลิปปินส์ที่สนิทที่สุดในบรรดาเพื่อนต่างชาติ แล้วก็แทบจะว่าในบรรดาคนไทย คนไทยก็จะมีเล็ก นอกนั้นก็ไม่มีไม่ค่อยได้สนิท แล้วก็จะมีเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะสองคนนะคะที่จะสนิทมาก คือเล็กกับเพื่อนฟิลิปปินส์แล้วทีนี้ มาวันหนึ่งเขาก็แบบห่างหายจากการตัดผม Nokeang ก็เอ๊ะเขาไม่ค่อยได้มาตัด เขาไม่ได้ค่อยมาอะไร เราก็ไม่เออเขาคงทำงานเขาคงงานยุ่ง เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วทีนี้ อยู่ดีๆเขาก็แบบจองเวลามาตัดผม Nokeang ก็เอออะ ว่างพอดีก็ตัดให้ เพราะว่า Nokeang จะตัดผมเวลาที่ Nokeang ว่างนะคะ วันที่ไม่ว่างก็คือเราทำงานอย่างอื่น เราก็ไม่ได้ไม่ได้ตัด แล้วทีนี้ พอเขาจองเวลามา เขาบอกว่าเนี่ย เขานะ รู้เขาไม่ดีเขาสุขภาพร่างกายเขาแย่มาปีนี้ร่างกายเขาแย่ด้วยความที่ เขา อ่าเขาก็เลยไม่ได้มาตัดผม Nokeang บอกอ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอเธอดูแลสุขภาพด้วยนะ เขาก็บอกว่าเขาต้องหยุดงานอยู่บ้านเป็นเดือนเดือนเลยนะ แล้วทีนี้เขาก็นั่งตัดผมไป แล้วเขาก็ดื่มน้ำ Nokeang ก็เอ๊ะมองมองในขวดน้ำเขาก็จะมีขวดน้ำมาด้วย ปกติเขาจะไม่ถือขวดน้ำมาเขาก็จะแบบ อ่านกเธอไอฉันขอน้ำแก้วนึงอะไรเงี้ยแฟนเขาก็มาด้วยนะคะแฟนเขาก็เป็นคนนอร์เวย์ แล้วทีนี้ Nokeang ก็แบบเออ เอ๊ะก็เห็นแปลกๆนะเราก็แบบเฮ้ยถามดีไหมหรือไม่กล้าถามแต่เราก็ใจหนึ่งเราก็อยากรู้ว่าในขวดน้ำอ่ะมันมีอะไร เราก็แบบเธอทำไมเธอขวดน้ำเธอทำไมมันเป็นแบบนี้ มันมีอะไรขุ่นๆอยู่ข้างในเขาก็บอกว่าอ๋อ ฉันน่ะเธออาจจะไม่เชื่อก็ได้นะแต่ฉันอยากจะเล่าให้ฟัง เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ด้วยความที่เขาหายไปนานเพราะว่า เขาโดนทีแรกอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาโดน คุณไสยมนต์ดำเขาไม่ได้คิดนะคะเขาคิดแค่ว่าเออเขาป่วยโดยที่อาการคือเขาจะเจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจเหมือนอาการหัวใจจะแบบ มันเต้นแรงเหมือนคนเป็นโรคหัวใจแล้วก็เหมือน มันมันเจ็บอะค่ะมันเจ็บหัวใจอันนี้ข้างซ้ายนะคะมันเจ็บหัวใจแล้วเขาก็บอกว่าเขาเจ็บมากจนเขาแบบทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยต้องไปหาหมอแล้วทีนี้หมอที่นี่นะคะถ้าเรามีปัญหาว่าเออหัวใจเราเต้นผิดปกติหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องมาวัดให้วัดทั้งความดันวัดทั้งอันนั้นอะแล้วเขาก็จะใส่ไว้ในข้างในเสื้อแล้วเขาก็ ไม่ให้เราทำงานแล้วเขาก็จะวัดแล้วเราก็ต้องรายงานผลมันก็จะมีตัววัดรายงานผลใส่ติดอยู่ตลอดเวลาจุ๊บอยู่ตรงนี้เป็นสายเป็นระยงระยางสามสี่สายนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ทำโดยที่รักษาเหมือนหมอหมอบอกว่าเอออาจจะหัวใจเต้นผิดปกติหรือว่าเธอมีสิทธิ์เป็นโรคหัวใจอ่ะก็ใส่เครื่องนั้นวัดไปก็ธรรมดา วัดความดันก็ธรรมดา แต่ข้างในเขาคือหัวใจเขาเต้นแรงมาก แล้วเขาเจ็บ เจ็บหัวใจอ่ะ เขาก็เลย เออ รักษาไปเดือนหนึ่งนะคะ มันก็ไม่หาย ก็คือหาหมอหมอก็ติดตามผลนู่นนี่นั่นไม่หาย เดือนที่สอง เดือนที่สาม ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็ยังเจ็บเหมือนจะ เขาบอกว่าเจ็บหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เขาก็เลยโทรไปที่บ้าน ที่ประเทศเขา เขาก็เลยให้เหมือนบ้านเราอะค่ะ ให้แม่ ให้ญาติญาติเขาอะไปดูว่า เขาโดนอะไรไหม เออ Nokeang ก็บอก เฮ้ย เหมือนบ้านฉันเลย แต่ก็เงียบนะคะ พูดแค่นี้เหมือนบ้านฉันเลย แต่ก็ยัง แต่ก็เงียบแล้วก็ฟังเขาเล่าต่อ เขาบอกว่า โทรไปที่บ้านญาติเขาก็ไปดูให้ ไปดูจากแม่หมอนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าคนที่ทำเนี่ยคือ มีความรู้ความสามารถยังไง เป็นแม่หมอ เป็นพ่อหมอ ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย เป็นพ่อหมอ แล้วก็พ่อหมอก็ดูให้ว่าเขาโดนของจากทาง ญาติเขาทางฟิลิปปินส์ ที่อยากจะได้สมบัติทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ เขาก็เล่าให้ฟัง ก็หลังจากเดือนที่สี่ เดือน เดือนที่ห้า แล้วทีนี้เขาก็ค่อยๆดีขึ้น โดยที่เขา อ่าพอเขาดูเสร็จนะคะ พอหมอดูเสร็จ พอหมอนั้นนะคะ ก็เขียนคาถา คาถาที่จะถอนพิษถอนของอะค่ะ เขียนใส่กระดาษ แล้วก็ ส่งมา ส่งทางไปรษณีย์มา เขียนเยอะมากนะคะ เขียนเยอะมาก เขียน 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 เขียนจนคือเยอะอะ คาถาเขาอะ แล้วทีนี้ พอส่งมาที่ประเทศ นอร์เวย์เสร็จปุ๊บ เพื่อน Nokeang อะ เพื่อนฟิลิปปินส์อะ ก็ตัดกระดาษนั้นนะคะ ตัด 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 ตัดเป็นคำ แล้วก็ยัดใส่ในขวดน้ำ แล้วก็ใส่น้ำธรรมดานะคะ กิน แล้วเขาดีขึ้น จนตอนนี้ผ่านมาน่าจะ สามสี่ ปีแล้ว เขาหายจากอาการที่แบบเขาเจ็บหัวใจหายไปเลย แล้วความดันเขาก็หายไปเลย โดยที่หมอก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร แต่คิดว่าเออตอนนั้นเขาอาจจะทำงานหนัก แล้วก็ เขาก็ตอนนั้นคือสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบกว่ากว่า สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก ยังไม่ถึงห้าสิบเลย ก็เลยเออ แล้ววันที่เขามาตัดผมนะคะ ตอนนั้นเขายังมีอาการอยู่ เขายังเคลื่อนไหวเยอะไม่ได้ เขาเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มกินน้ำมนต์ น้ำที่เขาที่เอาคาถานะคะ น้ำมนต์นะคะ เขาก็เรียกน้ำมนต์เนาะบ้านเราอะ ที่ยัดคาถาที่พ่อหมอ นั่นที่พ่อหมอเขียนมาให้แล้วเขายัดลงไปใน ใน ขวดน้ำเป็น Nokeang ก็มองไม่ไม่ชัดนะคะเขาก็อาจจะเป็น คล้ายๆกับดินสอ ดินสอแล้วก็ ยัดลงไปแต่ก็ยังมีตัวคาถาอยู่นะคะแต่บางอันน่ะอาจจะมีหมึกเพราะว่า Nokeang คิดว่าอาจจะมีหมึกเป็นบางตัวเพราะว่า มันยังชัดอยู่เลยแต่ว่า Nokeang ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรไม่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคาตาล็อกอะไรของเขานะคะหรือว่าอย่างบ้านเราก็อาจจะเป็นอะไรนะพวกภาษาเขมรพวกอะไรนะคะที่ถอนคุณไสยมนต์ดำตอนนั้นเขายังเจ็บอยู่หัวใจแล้วเขาก็กินเขาก็ให้เขาก็บอกว่าเธอชิมสิ เธออาจจะเออถ้าเกิดเธอโดนของเธออาจจะอาจจะช่วยได้ Nokeang บอกโอ้ยถ้าฉันโดนของไทย ฉันโดนของไทยนะ อ่าคาตาล็อกของเธอเนี่ยไอภาษาของเธอพ่อหมอเธอเอาไม่อยู่หรอกของไทยอะค่ะ ก็คือไม่เจ๋งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยแหละคือเอาไม่อยู่หรอกค่ะ Nokeang บอกเอาไม่อยู่หรอกแต่ Nokeang ก็ชิมนะคะชิมแบบเออชิมเขาในเมื่อเขายื่นให้แล้วเราก็ชิมชิมเสร็จเราก็เออเออนะ ก็ ก็เลยโอ้มันเป็นความเชื่อที่มันมี มันมีนะคะมันไม่ใช่ว่ามีแค่คนไทยที่เล่นของคุณไสยมนต์ดำ มันมีที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วย แล้วทีนี้ สองสามอาทิตย์ก่อน มีเพื่อนฟิลิปปินส์นี่ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะมาตัดผม Nokeang ก็เลยสงสัยถามเขาอีกแล้วว่าคือยังเรายังได้ข้อมูลจากเพื่อนสนิทไม่ไม่พอแล้วพอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเล่าไงคะเราก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเขาเลยแต่ตอนนี้เขาหายแล้วนะคะสี่สามสี่ปีที่ผ่านมาเขาไม่มีอาการเลยแล้วเขาก็หยุด กินน้ำมนต์นั้นแล้วพอมา Nokeang ก็ไม่ได้เห็นเขาถือน้ำมนต์นั้นมากินแต่เขามีไว้นะคะมีไว้ใส่ขวดถ้าเกิดเขาคิดว่าเฮ้ยเขามีอาการแล้วเขาก็จะกินแล้วตอนนั้น ที่เขาโดนนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวตอนนั้นแฟนเขา ก็มีอาการ เป็นเหมือนกันเลยค่ะเจ็บหัวใจจนแบบจนได้รับเข้าการผ่าตัดไปผ่าตัดที่เมืองทรุมเซอร์ผ่าตัดหัวใจแล้วก็ออกมาแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือแฟนเขาโดนด้วยหรือเปล่า Nokeang ไม่แน่ใจนะคะแต่เป็นพร้อมกันเลย แต่ด้วยตัวที่เพื่อน Nokeang อะหาย แต่ว่าฝรั่งอะเขาคงไม่เชื่อเขาเลยไม่กินน้ำมนต์ไม่กิน น้ำคาถาอะไรสักอย่างเขาเลยไม่กิน ที่ว่าถอนของแต่เขาเลือกที่จะหมอเลือกที่จะเขาเลือกที่จะผ่าผ่าตัด แต่ว่าเพื่อน Nokeang ที่เป็นฟิลิปปินส์น่ะไม่ผ่า ลองกินน้ำมนต์ก่อนพอกินน้ำมนต์แล้วหายแต่ว่าแฟนเขาอะสาสามีเขาอะต้อง ผ่าตัด ตอนนี้หายทั้งคู่แล้วค่ะ ไม่มีผลกระทบไม่มีอะไรทั้งคู่แล้ว แล้วทีนี้ พอเพื่อนมาตัดผม Nokeang ก็ถามว่า เธอฉันได้ข่าวว่าฟิลิปปินส์น่ะ มีคุณไสยมนต์ดำด้วยนะ คือใครที่เป็นคนเล่น มันจะเหมือนบ้านใช่ไหม เขาก็บอกว่า คนฟิลิปปินส์นะที่จะเล่นคุณไสยมนต์ดำอ่ะ มันก็มีมนต์ขาวมนต์ดำก็เหมือนบ้านเรา แต่ว่าคนที่จะเล่นได้คือจะเป็นแค่พ่อหมอกับแม่หมอเท่านั้น จะไม่ใช่คนธรรมดาที่แบบ เฮ้ยมึงอยากใส่กู มึงเอาน้ำมันพรายมาแตะกูไม่ได้ ต้องคนที่เขามีเรียนมา มีฤทธิ์มีเดชมี เหมือนจอมขมังเวทอะไรประมาณนั้นที่จะเล่นได้ แต่ถ้าคนธรรมดาอย่างเราอย่างอะไรเงี้ยเขาว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่มีไม่มีคาถาไม่มีอะไร ถ้าจะถ้าจะเอาถ้าจะทำให้ใครตายหรือทำให้ใครเจ็บปวด หรือทำให้ใครรักใครหลง มีนะคะ มีด้วยใครรักใครหลง ลืมถามเรื่องน้ำมันพราย ใครรักใครหลงก็ต้องโทรไปที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ให้ พ่อหมอแม่หมอที่ฟิลิปปินส์ทำค่ะ อย่างถ้าบ้านเรานะคะ คนที่ โดนก็คือจะแบบ อ่า ยังไงนะบ้านเราอะ ก็คือมัน เราก็อธิบายไม่ถูกอะนะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ <laughs> แต่ก็เคยได้ยินมา ก็ถ้าอย่างบ้านเราพ่อหมอแม่หมอต่างๆ แล้วก็ คนที่ไปเรียนมา ถือมาที่นี่ก็มี แต่ว่าที่นู่นคือจะแบบคนธรรมดาเขาจะไม่เรียนกัน เขาบอกงี้ ก็เลย อ๋อ ก็เลยอ๋อว่าถ้าเกิดเธออยากให้อ่าใครรักใครหลง หรือว่าอยากจะ อ่า ทำให้ใครเจ็บป่วย ทำได้ แต่ว่าต้องโทรกลับไปที่ที่ฟิลิปปินส์ให้พ่อหมอแม่หมอที่นั่นทำให้ก็เลย อืม มันก็มีเหมือนบ้านเรานะ ก็เลยนั่งคุยกันยาวอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งที่มาตัดผมอาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยว่า เออ ก็เลยอ๋อ คนเอเชียก็ยังมีก็ยังมีแบบนี้ ก็เลยแบบเออนะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าคนที่มาอยู่ประเทศนี้นะคะ เขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าคนที่มาน่ะ ส่วนมากอะ ไม่มีค่ะ คนฟิลิปปินส์ไม่มี แบบของพวกนี้ คนที่จะถือก็ต้องพ่อหมอแม่หมอ เท่านั้น เขาบอกเออ เราก็เออ เข้าใจแล้ว แต่บอกว่า เออ คนไทยน่ะ มีนะ มีแบบเออ แบบบางคนเขาก็มีของดีของเขาถือมาอะไรเงี้ย ก็บอกอ๋อเหรอ มีเหรอ มี แต่ว่าคนฟิลิปปินส์ไม่มีนะ เขาว่างี้ เขาไม่มี แต่ว่าเราก็บอกว่าคนไทยอะมี อย่างอย่างฉันก็มี ฉันก็แบบถือพระพุทธรูปมา ถืออะไรมาอะไรเงี้ย พระพิฆเนศอ่ะมาไหว้ เขาบอก อ๋อ อย่างนั้นก็คือเขาจะเข้าโบสถ์อยู่แล้ว คนฟิลิปปินส์เขาจะมีคาทอลิก เขาจะนับถือคาทอลิก เขาก็จะมีแบบไม้กางเขน ถ้าคนที่แบบ คาทอลิกจริงๆ เขาก็จะมีไม้กางเขนอะไรเงี้ย โอเค ถ้าใคร ความคิดเห็นยังไงเม้นมานะคะ ว่าเฮ้ยยังไงยังไงใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ เรื่องนี้หรือว่าใครเคยโดนคุณไสยมนต์ดำเล่ามานะคะคอมเมนต์มานะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเวลา คลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนปิ๊ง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 จะได้แบบเฮ้ย Nokeang เพราะว่า Nokeang อะทำเป็นตอนตอน ไม่เป็นแล้วก็ทำแบบ ทำ Nokeang ไม่ค่อยเก่งเรื่องเกี่ยวกับการทำคลิปการทำคอมการลงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่งแต่ก็พยายาม อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้มีคลิปมาลงให้เรื่อยๆบางทีเหนื่อยก็หยุดไป สวัสดีค่ะ